สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะเราไม่ได้เจอกันนานค่ะห่างหายกันไปสักพักหนึ่งนะคะแต่ว่ากลับมาเหมือนเดิมแล้วค่ะกับรายการแอดจันเกษมนะคะรายการดีๆที่มีสาระความรู้เนื้อหามากมายนะคะทาง Facebook Page คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชและสทสามร้อยหกสิบองศาค่ะกับดิฉันดรุณวรรณชาญพิพัฒนาชัยโฆษกประจำตัวท่านรัฐมนตรีช่วยดรคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชนะคะ วันนี้ค่ะดิฉันไม่ได้มาคนเดียวนะคะมีแขกรับเชิญในรายการซึ่งเป็นบุคคลสำคัญอีกหนึ่งท่านที่ช่วยขับเคลื่อนงานด้านการศึกษาแต่ว่ามันมีงานโครงการหนึ่งค่ะน่าสนใจมากหลายคนอาจจะตั้งข้อสงสัยว่าทำไมนักเรียนต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตร แล้วการเกษตรในยุคปัจจุบันที่เด็กนักเรียนเขาเรียนกันเขาเรียนอะไรกันและเขาเรียนแล้วเขาเอาไปทำอะไรกันที่สำคัญวันนี้มันเดินหน้าคืบหน้าไปถึงไหนอย่างไรเกิดผลลัพธ์ที่สำคัญอย่างไรกับภาคเกษตรไทยเป็นการปูรากฐานไว้แบบไหนอย่างไรวันนี้เราจะมาคุยกันนะคะกับเรื่องของ Coding กับอัจฉริยะเกษตรประณีตค่ะและแขกรับเชิญในรายการวันนี้นะคะท่านเป็นรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดรเกศทิพย์ศุภวานิชค่ะสวัสดีค่ะดรเกศทิพย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะอย่างที่เรียนท่านผู้ชมไปนะคะว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของอัจฉริยะเกษตรประณีตมีสองคำ Coding กับอัจฉริยะเกษตรประณีตท่านผู้ชมที่อาจจะมีความคุ้นเคยอยู่บ้างก็คงจะพอจะเข้าใจแต่ว่าเอาเป็นว่าเราเราถือว่าสำหรับท่านที่อาจจะเพิ่งมาติดตามชมรายการ
ค่ะ
อัจฉริยะเกษตรประณีตคืออะไรคะ
จริงๆแล้วเราต้องนำเรียนเบื้องต้นเลยว่าคุณหญิงมักจะพูดให้ฟังว่าเป็นเรื่องของโครงการที่ใช้คำว่าสติคือ
ค่ะ
เอส ที ไอ นะคะ Science Technology Innovation
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็มีคำว่าเกษตรเข้ามาเกี่ยวข้อง กลายเป็นเรื่องของ
อืม
Smart Intensive Farming นะคะ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ค่ะเป็นส่วนหนึ่งที่เราได้
ค่ะค่ะ
เราเรียกว่าเป็นการบูรณาการสิ่งที่เป็นอยู่ของเกษตร
ค่ะ ค่ะ
นำเรื่องของการคิดเชิงระบบ แล้วก็เรื่องของ
ค่ะ
coding เข้ามาทำให้ทั้งวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ทั้งวิทยาการคำนวณ แล้วก็รวมทั้งเทคโนโลยี ได้รับการดูแลจากนักเรียน ซึ่งถือว่าเป็นการปูรากฐานที่สำคัญให้กับทางชุมชนนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะแสดงว่าจริงๆเนี่ยน้องๆเขาก็เรียนวิชาเกษตรในโรงเรียนกันแล้วอยู่หรือเปล่าคะ
คือจริงๆแล้วน้องๆก็มีวิชาเกษตรด้วย แต่เป็นวิชาเกษตรที่เป็นแปลงเกษตรตามที่คุณครูสอน
ค่ะค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
แต่ตรงนี้แหละเราจะเป็นการที่เราให้น้องๆเนี่ย
ค่ะ
ได้รู้จักบริบทของตนเองนะคะจะมีระยะของขั้นตอนซึ่งเป็นห้าขั้นตอน
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
ที่ตัวฉันเองได้มีโอกาสเข้าไป ติดตามนะคะเชิงประจักษ์ที่ร่วมกับทางท่านรัฐมนตรีช่วยท่านคุณหญิงนะคะก็ทราบเลยว่าสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่ทำให้ถึงนักเรียนโดยตรง
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะคะแล้วก็ชุมชนก็ได้เห็นศักยภาพของนักเรียนเป็นการร่วมมือกันทั้งชุมชนที่เป็นเครือข่ายที่สำคัญ
อืมค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ทำให้เกิดสิ่งที่นักเรียนต้องวิเคราะห์จากบริบทของตนเองค่ะ
อาค่ะค่ะ ค่ะ
ซึ่งน่าน่าสนใจค่ะจาก
อาใช่
จากที่ไปมานะคะที่
เราไปเชียงรายด้วยกันมาไปดูตัวอย่างนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
เดี๋ยวคงจะได้เล่าให้ฟังต่อ ทีนี้เอ่อ
ค่ะ
ดร.เกศทิพย์กำลังพยายามจะอธิบายว่าจริงๆเนี่ยเด็กเขาก็เรียนเรื่องเกษตรกันอยู่แล้ว มีแปลงเกษตรทดลองทำ
ค่ะ
แต่ว่าพอมันเป็นอัจฉริยะเกษตรประณีตเนี่ย มันเติมองค์ความรู้โดยการนำ S ก็คือ Science
ค่ะ
T Technology I Innovation คือเอาเทคโนโลยีนวัตกรรมเข้ามาเติม
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมคะมันเติมยังไงคะ
แต่ตรงที่เป็นอัจฉริยะเนี่ยหมายถึงความคิดนะคะความคิดที่เป็นเชิงระบบที่นำมาแก้ไขปัญหาจึงทำให้เกิดคำว่าอัจฉริยะขึ้นมาค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
คือมีการเรียงลำดับของขั้นตอน
ค่ะ อืมอืม
ในการวิเคราะห์ของบริบทต่างๆ
ค่ะค่ะ
เช่นถ้าโรงเรียนเชียงดาวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาจะมีสิ่งที่เขาวิเคราะห์บริบทก่อนปัญหาของเขาเนี่ยคือดินเลวน้ำแล้ง
อืมค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาจะทำอย่างไรที่ต้องเอาพลังความคิดที่เป็นเรื่องของอัจฉริยะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ในเรื่องของความคิดมาแก้ไขปัญหาว่าดินเลวต้องมีการปรุงดิน
อืม อืม อืมอืม
น้ำแล้งต้องแสดงว่าต้องใช้ smart farmer เข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ในการที่จะทำให้น้ำเกิดเป็นหยดน้ำโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมากมายแต่ผลผลิตออกมาในแปลงเกษตรซึ่งนำมาใช้
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะปลูกผักแล้วก็ใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาในการที่จะทำให้ผลผลิตต่างๆออกสู่ตลาดได้ภายใต้ชุมชนที่เราอยู่ตรงจุดนั้นค่ะ
ค่ะ อืม น่าสนใจค่ะ คำว่าอัจฉริยะเนี่ย เราอาจจะไปคิดว่ามันจะต้องเอาเรื่องของเทคโนโลยีเท่านั้น
ค่ะ
มาใช้กับการทำเกษตร แต่แท้ที่จริงแล้วนะคะท่านผู้ชมก็คือคำว่าอัจฉริยะมันก็คือกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ
การคิดค่ะอย่างเป็นระบบซึ่งก็คือ
เออเพราะ
coding นั่นเองนะคะค่ะ
เออ ของคุณหญิงกัลยา เพราะฉะนั้นพอเราเอาหลักคิดที่มันเป็นระบบมา
ค่ะ ค่ะ
มาใช้เนี่ย มันก็ทำให้เกิดการสร้างมูลค่าเพิ่มในการทำเกษตร
ใช่เลยค่ะค่ะ
ถูกต้องไหมคะแต่นี้ที่ เอ่อ ดร.เกศที่บอกว่ามันมี ห้า หลัก ห้า ขั้นตอนที่จะเอามาใช้กับอัจฉริยะเกษตรประณีตเนี่ย แต่ละขั้นตอนมันคืออะไรยังไงบ้างคะ
ขั้นตอนที่หนึ่งคือต้องรู้จักพื้นที่นั่นก็คือเป็นบริบทที่อยู่ในชุมชนของตนเองนะคะอันที่สองก็คือต้องเรียนรู้การวางแผนนะคะเรียนรู้การวางแผนที่สามต้องเริ่มปฏิบัติแล้วนะคะด้านที่สี่ก็คือต้องรวบรวมพัฒนาด้านที่ห้าก็คือต้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้นั่นก็คือสิ่งที่เรามองว่าเพิ่มมูลค่าได้มีการสร้างตลาดแล้วก็ทำให้ชุมชนได้มีการซื้อขายกันในลักษณะที่เป็นผลผลิตทางการเกษตรที่นักเรียนเป็นคนริเริ่มและแก้ไขปัญหาจากระบบต่างๆแล้วก็นำไปสู่ผลผลิตที่มีคุณค่าผ่านระบบการคิดของนักเรียนค่ะ
ค่ะ อา ค่ะ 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 แสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยเด็กอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย อยากปลูกแบบนี้ก็ปลูกแหละ แต่ว่าต่อไปนี้เนี่ย หรือว่าภายใต้เกษตรอัจฉริยะ อัจฉริยะเกษตรประณีตเนี่ย มันต้องมาดูสภาพของพื้นที่
ค่ะ
บริบทของดินบริบทของสภาพภูมิศาสตร์ก่อนว่า มันควรจะต้องปลูกอะไรที่จะเหมาะกับสภาพพื้นที่นั้นๆถูกต้องไหมคะ
คือจริงๆต้องเริ่มต้นจากปัญหาว่าบริบทตรงจุดนั้นปัญหามีอะไร
อืม ค่ะ
อย่างอย่างที่ไปมาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าแต่ละที่ปัญหาแตกต่างกันไป
ค่ะค่ะ
นะคะแต่ปัญหาตรงจุดนั้นน่ะทำให้เด็กต้องแสวงหาวิธีการ
ค่ะค่ะ
นะคะแล้วเด็กก็มาตอบคำถามได้แล้วก็รวมทั้งใช้วิธีการคิดมาแก้ไขปัญหาทำให้ปัญหาต่างๆที่เป็นปัญหาที่ชุมชนนั้นๆได้รับการแก้ไขปัญหาโดยการคิดอัจฉริยะของนักเรียนนั่นแหละค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะทีนี้เอ่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็ได้เดินทางไปที่เอ่อโรงเรียนบ้านดอยช้างกันนะคะ
ค่ะ ค่ะชุมชนดอยช้างค่ะค่ะ
แล้วก็ ชุมชนดอยช้าง รู้สึกว่าเราไปดูกันสองโรงเรียน
ค่ะ
อันนั้นน่าเข้าใจว่าน่าจะเป็นโมเดลต้นแบบของเกษตรอัจฉริยะประณีตทำไมมันถึงใช้เป็นโมเดลต้นแบบที่นั่นเขาทำอะไรกัน
ค่ะ
แล้วก็เด็กๆเขาได้มีการฝึกกระบวนการคิด แล้วก็อะไรคือผลลัพธ์ที่สำคัญที่มันสื่อให้
จริงๆเราไปโรงเรียนห้วยศักดิ์วิทยาด้วยนะคะค่ะ
ไปห้วยสากมาก่อนใช่ค่ะ รู้สึกมีภาพ insert ไหมคะอ่าเดี๋ยว
ค่ะทั้งสอง ค่ะค่ะ
insert ให้ดูนะคะ
ค่ะค่ะจะเห็นเลยว่า
อ่า ค่ะ
สิ่งที่เด็กได้รับคือการแก้ไขปัญหาที่เป็นเชิงระบบนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็มีการวิเคราะห์ก่อนรู้จักพื้นที่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่เป็นโมเดลออกมาคือ
ค่ะ
ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่น้อยๆแต่เขาสามารถที่จะทำให้เกิดการปลูกผักได้
ค่ะ ค่ะค่ะ
ปลูกผักเป็นขั้นบันไดแล้วยังคิดอีกว่ารากของต้นนั้นใช้ความสูงเท่าไหร่เพื่อให้ดินเนี่ยค่ะที่นำมาใช้เนี่ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ได้ใช้อย่างพอเพียง
ค่ะค่ะ
ในการที่จะเกิดการวางแผนสิ่งที่เป็นการวางแผนในลักษณะแบบนี้ต้องผ่านการคิดเนี่ยค่ะที่เราเห็นเป็นภาพเราจะเห็นเลยว่ามีความสูงของต้นไม้ที่
ค่ะ อืม อืม
พอเหมาะพอควรกับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ยังมีผังของการจัดลำดับนะคะที่เราจะเห็นเลยว่าตารางนี้เขาจะเวียนเลยว่า
ค่ะ อา
วันที่เท่าไหร่ถึงจะปลูกอะไรปลูกผักอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือการปรุงดินของเขาอีกนะคะในการปรุงดินเนี่ยเขาจะใช้วิธีการที่จะบอกว่าในดินเนี่ยที่เราเอาสิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติที่ตรงบริบทของเขามีสารอาหารอะไรบ้างก็จะมีอันนี้จะมีโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเข้ามาเป็นพี่สอนน้องด้วย
อืม ค่ะ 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 อ๋อค่ะ
โดยการที่จะมาตรวจคุณภาพของดินว่าในดินถ้ามีการผ่านการหมักด้วยมูลไส้เดือน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วมีค่า พี เอช เท่าไหร่
ค่ะ
เอ็น พี เค เท่าไหร่
ค่ะ
แล้วเหมาะกับการที่เราจะดำเนินการในการให้ปุ๋ยในช่วงไหนคือใช้วิทยาศาสตร์มาจับในการเกษตร
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำให้ผลผลิตได้ประสิทธิภาพมากและได้ความภูมิใจอย่างมากมายจากนักเรียนที่นักเรียนคิดด้วยบริบทของตนเอง
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จริงๆ ถ้าเมื่อเมื่อสักครู่ดูในภาพ ถ้าทีมงานเอ่อบนภาพได้อยากให้เห็น ตารางอะค่ะที่เขาจะมีตารางการนี่นี่นี่อันเนี้ยค่ะ
ตารางเลยค่ะใช่ค่ะอันนี้เป็น
ตารางการเพาะปลูก
ใช่ค่ะก็มีการวางแผนตรงนี้อยู่ในขั้นตอนที่มีการวางแผนนะคะเพราะฉะนั้นพื้นที่ไม่ใช่เป็นข้อจำกัดสำหรับการปลูกผักของนักเรียน
น่าสนใจมากค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่สามารถเวียนในการเก็บผลผลิตในเป็นช่วงอันนั้นจะมีเขียนวันเลยนะคะว่าวันที่เท่าไหร่เก็บผลผลิต
ค่ะ อาค่ะ ค่ะ
เบบี้แครอทหรือคะน้าเม็กซิกันอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีการดำเนินการสิ่งที่เป็นเรียกว่ามีการวางแผนเชิงระบบเลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
การที่จะวางแผนแบบนี้ได้ต้องมีการคิดแล้วก็ต้องมีอาศัยเครือข่ายที่มาร่วมด้วยช่วยกันและใช้วิทยาศาสตร์เรามองเลยว่าสิ่งที่เป็นดินตรงจุดนี้เนี่ยแหละมีดินที่ต้องปรุงด้วย
อ๋อ อืม ค่ะ
ด้วยชนิดของ เอ็น พี เค
อืมค่ะค่ะ
ชนิดไหนอย่างไรต้องมากอย่างไรเติมอะไรเข้ามาคือใช้วิทยาศาสตร์มาช่วยในการทำให้เกิด
ค่ะ
farming ที่ดีอะค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือกระบวนการคิดถ้าดูจากเมื่อสักครู่หน้าจอเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าการวางแผนการเพาะปลูกเนี่ยมันจะปลูกอะไรในช่วงไหนแล้วก็
เก็บผลผลิต
เก็บผลผลิตในช่วงไหนเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันมันก็จะไม่ใช่แค่การปลูกเพื่อที่จะเอานำมาใช้ในการบริโภคเท่านั้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทราบว่า ในการปลูกการเพาะปลูกเนี่ยก็ยังสามารถที่จะทำให้เด็กเนี่ยเกิดรายได้ระหว่างเรียน
ใช่ค่ะ
โดยสามารถที่นำไปขายแล้วก็วางแผนการการเพาะปลูกเพื่อที่จะให้ตอบสนองความต้องการซื้อได้ด้วย ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วเด็กนี่ไลฟ์สดด้วยนะคะวันนั้นที่ไปอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะเด็กขายผลผลิตจากการที่แบ่งออกแบ่งงานกันเป็นระบบมาก
อืม ค่ะ
ว่าฝ่ายการตลาดฝ่ายผลิตแต่ได้ผลผลิตจากที่เขาปลูกมาเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ เออใช่ใช
นะคะแล้วก็จะมีการที่ไลฟ์สดซึ่งมีวิธีการที่หลากหลายใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะคะและมีออเดอร์ต่างๆซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าศักยภาพของเด็กเมื่อได้รับการที่จะดูแลแล้วก็ดึงศักยภาพออกมาได้เต็มที่เต็มกำลังให้เด็กได้คิดแล้วก็ได้มีการดำเนินการเนี่ย
่ อ่า ค่ะ
ถือว่าเราเห็นแล้วเราทึ่งเลยค่ะ
อืมอืมอืมค่ะเพราะจริงๆแล้วกระบวนการคิดอย่างเป็นขั้นตอนเนี่ยหลายคนอาจจะมองแค่ว่าเอ๊ะอัจฉริยะเกษตรประณีตเนี่ยก็คงแค่ให้เด็กรู้จักที่จะวางแผนการเพาะปลูกแต่จริงๆแล้วไม่ใช่คำว่าการวางแผนเนี่ยมันหมายรวมไปถึงเด็กต้องรู้จักตลาดด้วย
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะเพิ่มมูลค่าค่ะเป็นส่วนหนึ่งของฐานในการประกอบอาชีพต่อไปในอนาคตค่ะ
เพิ่มมูลค่า อ่า ค่ะค่ะแต่นี่ทราบว่าเด็กๆเองเนี่ยก็สามารถที่จะมีรายได้ระหว่างเรียนได้ด้วย
นะคะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะวันนั้นไปดูเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่เรื่องปลูกผักมีเรื่องของการเลี้ยงไก่
ค่ะ
ค่ะ
มีออกแบบบรรจุภัณฑ์ด้วยนะคะ
อ๋อมีออกแบบบรรจุภัณฑ์ด้วย
แล้วมีส่วนร่วมในการที่จะทำให้ว่ามีการดูว่าใครที่ออกแบบสวย
ค่ะ อ่าค่ะค่ะ
นะคะ ซึ่งก็น่าสนใจมากค่ะค่ะ
ค่ะค่ะแต่มีมีอันที่น่าสนใจอันหนึ่งถ้าน้องๆเอ่อฝากกลับไปดูภาพที่เกี่ยวกับเรื่องของไก่อะค่ะไก่กับไข่ก็คือว่าวันนั้นที่เราเห็นก็คือเอ่ น้องๆเขาต้องมีการวิเคราะห์ปัญหาเนี่ยค่ะ
ไก่อารมณ์ดีนะคะค่ะ
อ่าทำไมไหนไหนให้ดรเกศทิพย์เล่าให้ฟังหน่อยว่าที่มาของไก่อารมณ์ดีคืออะไรนะคะ
ค่ะ คือตรงนี้มีเพลงฟังนะคะเขาเขามีการวิเคราะห์ว่าปรากฏว่าไก่ไม่ออกไข่ปัญหาอยู่ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็คิดว่าเอ๊ะจะหาวิธียังไงที่จะทำให้ไก่ออกไข่ผลปรากฏว่าก็มาเปิดเพลงนะคะเพลงของไก่ฟังเนี่ยจะเป็นเพลงบรรเลงนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังถามเขาอยู่นะคะก็บอกว่าอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เขาค้นพบจากการที่เกิดปัญหาในครั้งแรกที่ไก่ไม่ออกไข่
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอให้ไก่อารมณ์ดีปรากฏว่าไก่ออกไข่ห้าสิบกว่าฟองเลยนะคะ
อ๋อ
ทำให้เก็บผลผลิตตรงจุดนี้นะคะแล้วก็ทำเป็นแพ็กเกจจิ้งที่น่าน่ารักมากเลย
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
มีการวางไข่เพื่อให้สามารถที่จะมีการถือและสั่งออเดอร์ไปได้อย่างอย่างน่ารักอะค่ะ
อืมสะดวกอ่าอ่าอ่าค่ะ
ค่ะเราเห็นแล้วเราชื่นชม และตัวเขาเองเขาก็รู้สึกภูมิใจมากในขณะที่เขาอธิบายให้ฟังนะคะมันเหมือนกับสิ่งที่เขาเจอปัญหาแล้วเขาแก้ไขปัญหาได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สร้างความภูมิใจให้กับเขา
อืม
แล้วก็ผลออกมาเนี่ยมันทำให้ทั้งคุณครูแล้วก็ที่เราไปกันทุกคนเนี่ยจะรู้สึกว่าถึงความชื่นชม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
อันนี้แหละถึงเด็กนักเรียนจริงๆค่ะ
ค่ะแต่นี้ไอ้ผลผลิตที่มันเกิดขึ้นจากกระบวนการผลิตในโรงเรียนของเด็กๆเนี่ยมันไปตรงไหนบ้างคะ
ไปได้อย่างโรงเรียนนะคะ
ค่ะ
อย่างโรงเรียนนี้นะคะก็มีการขายออกทางออเดอร์ที่ทางเรื่องของการประชุมด้วยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยหรืออบต.หรือเครือข่ายต่างๆที่มีการจัด
ค่ะ อา จัดงาน
มีการจัดงานจัดประชุมจะสั่งออเดอร์มาอย่างเงี้ยนะคะหรือโรงเรียนเองก็เช่นกัน
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เขตพื้นที่การศึกษาก็เช่นกันนะคะ ก็จะมีการสั่งออเดอร์และทำให้นักเรียนเนี่ยมีรายได้จากตรงนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาทำบัญชีรายรับรายจ่ายอีกต่างหาก แล้วก็มีการขายที่โรงเรียนด้วยนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
ในส่วนที่ขายที่โรงเรียนมีบางช่วง ซึ่งเด็กบอกเองว่าเด็กไม่ได้ onsite นะคะ แต่ก็ยังมีมีออเดอร์มาในลักษณะแบบนี้นะคะ
ค่ะค่ะ อ๋อมีรายได้ ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ ก็ก็ถือได้ว่าในทุกๆวิธีอะค่ะที่ที่เด็กได้มีโอกาสแสวงหาในการที่จะดำเนินการตรงจุดนี้นะคะและทุกหน่วยการศึกษาก็ช่วยกันค่ะเครือข่ายต่างๆเป็นผลที่เกิดจากตรงนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะตอนนี้มองว่าไอ้เอ่ออัจฉริยะเกษตรประณีตเนี่ยมันมันเกิดในพื้นที่โรงเรียนนะคะตอนนี้มันมันจะขยายผลออกนอกชุมชน
ค่ะ ค่ะ
ได้ยังไงความร่วมไม้ร่วมมือที่มันจะเกิดขึ้นเพราะว่าเด็กเนี่ยก็เป็นเอ่อยูนิตหนึ่งหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนเหมือนกันเพราะฉะนั้นไอ้องค์ความรู้ที่เขาได้จากในโรงเรียนเนี่ยมันจะไปช่วยต่อยอดให้ชุมชนให้กับครอบครัวเขาคนในสังคมรอบข้างได้ยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ค่ะเอาอย่างที่ไปโรงเรียนเชียงดาววิทยาคมนะคะ
อ่าค่ะ
ซึ่ง เด็กนักเรียนเนี่ยได้มีการคิดโดยใช้ โครงการอัจฉริยะเกษตรปานีตรงจุดนี้ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็มีเครื่องปล่อยปลาอาหารปลาค่ะ
อืม
นะคะ ซึ่ง เราเราก็มองว่ามีการไม่ต้องเดินไปที่ริมตลิ่งตรงจุดนั้นนะคะ
อาๆค่ะ
ซึ่งตรงจุดนี้ล่ะค่ะ คุณลุงที่เคยที่ต้องให้อาหารปลา
อืม
ก็ถ้าสมมุติว่าเป็นช่วงที่ฝนตกเนี่ยก็จะไม่สะดวกกับคุณลุง
อ่าเดินออกไปอาจจะมีปัญหาอาเลอะล้มอาค่ะๆค่ะ
ตรงใช่ค่ะอาจจะลื่นได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าเด็กนักเรียนเนี่ยไปช่วยทางคุณลุงคนนี้นะคะให้มีการให้อาหารปลาโดยอัตโนมัติอัตโนมัติผ่านเครื่องที่เป็น coding ตรงจุดนี้ค่ะ
อืม ค่ะๆค่ะ
อันนี้นี่ตัวอย่างหนึ่งนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ส่วนของเรื่องชุมชนในเรื่องอื่นอีกก็เช่น บางโรงเรียนอยู่ใกล้กับทางโรงพยาบาล ก็มีการเปิดตลาดนัดตรงจุดนั้น
อืม อืม
แล้วก็ขายของตรงจุดนี้ได้อีกเช่นกันค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะบางที่ก็เป็นเว็บไซต์นะคะที่จะทำการออนไลน์นะคะแล้วก็สิ่งพวกนี้เนี่ยหลังจากที่ได้สัมภาษณ์นักเรียนนักเรียนบอกว่าก็กลับไปสอนพ่อแม่ด้วยเช่นกันนะคะ
อืม ค่ะ อืม อืมค่ะ
บาง เช่นบางเรื่องในเรื่องเบเกอรี่อันนี้ก็สามารถที่จะสอนได้อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็เรื่องการปลูกผักเช่นกันนะคะเด็กก็นำตรงจุดนี้ไปไปบอกผู้ปกครองว่าถ้ายิ่งเลี้ยงไก่อยู่แล้วก็ไปเปิดเพลงแค่นั้นเองเพื่อเพิ่มให้ไก่อารมณ์ดี
ค่ะค่ะ ค่ะ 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 อาค่ะค่ะ
นะคะอันนี้ก็เป็นความรู้ที่ต่อยอดเข้าไปในครัวเรือนนะคะ ส่วนเรื่องของชุมชนเนี่ย
ค่ะ อืม
สิ่งที่เราภาคภูมิใจเลยก็คือจริงๆแล้วในการวิเคราะห์บริบทเนี่ยเด็กได้รับการอาศัยเครือข่ายมาให้ความรู้ เพราะฉะนั้นอย่างหนึ่งคือความเชื่อมโยงระหว่างหน่วยงานที่อยู่ในบริบทนั้นๆ
อืม อืมค่ะ
ก็มาให้องค์ความรู้ทำให้เด็กได้ต่อยอดในบริบทที่อยู่ในโรงเรียนของตนเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ออกไปในสิ่งที่เราได้คุยกันเมื่อสักครู่นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ เพราะฉะนั้นมันองค์ความรู้ที่มันเกิดขึ้นในโรงเรียนมันก็ขยายผลออกมาในชุมชนโดยรอบ
ค่ะ
นะคะมันก็ไปเติมองค์ความรู้ให้กับเอ่อภาคส่วนที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะทีนี้
ค่ะ
คนก็เอ๊ะเราก็ไปดูเอ่อโรงเรียนต้นแบบมาปรากฏว่าเราก็เดินทางขึ้นไปที่ดอยช้าง
ค่ะ
จังหวัดเชียงรายทำไมไปใช้โรงเรียนต้นแบบที่ดอยช้างทำไมเป็นเพราะว่ามันอยู่ที่สูงแล้วต้องทำให้มีการทดลองปลูกผักในที่สูงหรือทำไมต้องต้องเลือกที่นั่นนะคะเป็นโมเดลต้นแบบ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เป็นโมเดลต้นแบบส่วนใหญ่จะเป็นเชียงรายเชียงใหม่
เออนั่นน่ะสิคะทำไมต้อง
นะคะแล้วก็มีลำปาง
ทำไมต้องเป็นภาคเหนือ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ยากลำบาก แล้วก็ยากลำบากต่อการที่จะเอ่อเดินทางไกลเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็อาจจะมีบางส่วนมีโครงการหลวงอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะแล้วก็บางส่วนก็คือสิ่งหนึ่งเลยคือในการปลูกพืชในพื้นที่ที่สูงตรงเนี้ย
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
น่าจะต้องใช้ทางอัจฉริยะในเรื่องของการคิด
ค่ะ อื
เพื่อให้ผลผลิตได้ประสิทธิภาพ
ม ค่ะค่ะค่ะ
นะคะ ซึ่งก็ได้ช่วยในรายละเอียดแล้วก็ปลูกผัก ในสิ่งที่ที่พื้นที่ที่ถือว่า
ค่ะ
เป็นไม่ใช่พื้นราบอะค่ะ เป็นพื้นพื้นที่ที่ยากลำบาก
ค่ะ
แต่สามารถดำเนินการได้โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ
ค่ะ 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 เพราะว่าที่เราไปกันทั้งหมดเนี่ยเป็นพื้นที่สูงหมดเลยนะคะ แต่จริงๆแล้ว
ค่ะ
อันนี้ อันนี้ภาพที่เห็นเนี่ยมันนอกเหนือไปจากการที่เด็กได้ทำโครงการอัจฉริยะเกษตรประณีตแล้วเนี่ย ยังสามารถเอาวัตถุดิบที่มันเกิดขึ้นจากโครงการเนี่ยมาแปรรูปใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นกาแฟ
อ่า มาเปิดร้านกาแฟนะคะ
ค่ะ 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 แล้วเด็กก็มีอาชีพในการขายตรงจุดนี้นะคะ
อ่าค่ะ รวมถึงโรงเรียนเองก็มีรายได้
ค่ะ ค่ะค่ะแต่
ทีนี้ อ่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
แต่ปีหน้านะคะ จะไม่ใช่เฉพาะเชียงใหม่เชียงรายนะคะ
ค่ะ
มีโรงเรียนที่สนใจเข้ามาสมัครมากมายเลยค่ะ รวมทั้งหมดก็จะมี
อืม
เอ่อ สามร้อยสี่สิบหก โรงเรียนนะคะ
อืม
แล้วก็มีประถมเนี่ย สองร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียน มัธยมหนึ่งร้อยเก้า
ค่ะ
โรงเรียนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสนใจในการที่จะใช้
เข้าโครงการ
เช่าโครงการค่ะ
ค่ะค่ะ
เราก็จะเริ่มของปีการศึกษา หกห้า นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จมากนะคะ
ค่ะค่ะ แต่นี้สำหรับโรงเรียนที่เขาสนใจเข้าร่วมโครงการเนี่ย เราจะเอาไอ้โมเดลเหล่านี้ไป ไป ไปประยุกต์ยังไงคะ
ต้อง
กระบวนการขั้นตอน อ่ะ สมมุติว่าเขาค่ะ
กระบวนการขั้นตอนต้องใช้เหมือนกันหมด
ค่ะ
เพราะว่าขั้นตอนเหล่านี้เป็นขั้นตอนที่ทำให้เกิดการคิดที่เชิงอัจฉริยะนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่บริบทอาจแตกต่างกันไป
ในเชิงของพื้นที่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้น แนวทางการแก้ไขปัญหาก็แตกต่างกันไปเครือข่ายที่มาช่วยก็แตกต่างกันไป
อืม อื
แต่หลักการก็คือต้องเป็นวิทยาศาสตร์
มค่ะ
วิทยาการคำนวณเทคโนโลยี
ค่ะ
แล้วก็ใช้ความคิดที่เป็นอัจฉริยะในเรื่องของ coding การคิดเชิงระบบ
ค่ะ
แล้วก็เข้ามาแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ อันนี้ในส่วนของโรงเรียนที่มาเข้าร่วม ทีนี้น้องๆที่เป็นน้องๆนักเรียนนะคะ เป็นเด็กนักเรียนชั้นไหนคะ หมายถึงว่าต้องเป็นระดับมัธยมไหมถึงจะได้มีโอกาส เอ่อ เรียนเรื่องของอัจฉริยะเกษตรประณีต ต้องเป็นเด็กระดับชั้นไหนด้วยหรือเปล่าคะ
คือตอนปีการศึกษา หกสี่ นะคะ ที่เราเปิดนำร่องเฉพาะ
ค่ะ
หก โรงเรียน อันนี้จะเป็นม.ต้น
อ๋อ ม.
นะคะค่ะ
ต้นค่ะ
มหนึ่ง มสอง มสาม ซึ่งเข้าไปสู่ในรายวิชาเพิ่มเติม แต่ขณะนี้เนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะ
เรามองว่าเด็กประถมก็น่าจะได้มีการฝึกระบบการคิดเช่นกัน
อืม
จึงเป็นประถมของปีการศึกษา หกห้า เนี่ยจะมีที่เรารับสมัครมา
อืม
สองร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียนตรงจุดนี้นะคะ
ค่ะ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 
ก็คือจะมีสิ่งที่เอามาเป็นช่วงของหลักสูตร จริงๆมันเป็นวิชาบูรณาการซึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ก่อให้เกิดสมรรถนะได้ง่าย
ค่ะค่ะค่ะ
นะคะ
ตอนนี้พอมันเป็นไม่ว่าจะเป็นเด็กมัธยมต้นหรือว่าเด็กประถมเนี่ย ต้องเป็นเด็กที่เลือกเรียนในเป็นวิชาเลือกของเขา หรือว่าสมมุติว่าทั้งชั้นปีต้องมาเรียนวิชานี้ด้วยกัน หรือว่าให้เด็กเลือกตามความสนใจว่าเด็กคนนี้สนใจอยากเรียนก็เข้ามาเรียน
คือ ถ้าเราดูตามคนในการจัดนะคะ
ค่ะ
เราจะเห็นเลยว่าเป็นรายวิชาที่ควรจะให้เด็กเรียนทุกคน
อืมถูกต้องค่ะ
เพราะมันเป็นระบบการคิด
ค่ะค่ะค่ะ
นะคะและคิดเชิงระบบและมีขั้นตอน
ค่ะค่ะ
แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้กับการใช้ชีวิตของเด็กนักเรียนได้
ค่ะ ค่ะ
และยังสามารถที่จะเอาไปสื่อสารให้ครอบครัวได้เช่นกันนะคะ
อื
เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ย
ม ค่ะ
ในโรงเรียนที่เราทำหลักสูตรตรงจุดนี้จึงกลายเป็นรายวิชาเพิ่มเติม
อืม
ที่เด็กนักเรียนแล้วก็มีการบูรณาการด้วยในทุกๆวิชา
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเสริมในเรื่องของพื้นฐานของการคิดให้กับเด็กค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่จริงๆสิ่งที่ไปเห็นหลังจากที่ไปดูงานมาด้วยกันเนี่ย สิ่งที่เห็นมากไปกว่านั้นคือดูเด็กเขามีความสุขอะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออ มัน
และเขารู้สึกถึงความภูมิใจอะ
อืมค่ะ
ว่าเขาได้ช่วยแก้ไขปัญหาชุมชนอย่างเป็นขั้นตอนด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
นะคะ แล้วก็เหมือนกับได้ถือว่าเหมือนได้เป็นสัมพันธภาพที่ดีของชุมชนด้วยนะคะ
อืมอืมอืมค่ะ
ค่ะ
จริงๆรัฐมนตรีช่วยคุณหญิงกัลยาก็พูดเสมอว่าเกษตรเนี่ยมันเป็นพื้นฐาน
ค่ะ
ของเอ่อสังคมไทยเกษตรเป็นครัวเกษตรในเมืองไทยเป็นครัวของโลก เพราะฉะนั้นถ้าเด็กเนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการเกษตรด้วยความเข้าใจเนี่ยก็จะไม่ต้องประสบปัญหาโดยเฉพาะเด็กที่อยู่ในที่สูงๆเนี่ยการเดินทางอาจจะลำบากการเดินทางสั่งซื้อของ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเขาสามารถที่จะเพาะปลูกได้ด้วยตัวเอง แล้วก็มีหลักคิดที่เป็น
ค่ะ
หลักการห้าขั้นตอนตามโครงการนี้เนี่ยก็น่าจะสร้างประโยชน์
ค่ะ
ในฐานะที่ดรเขตทิพย์รับผิดชอบโครงการนี้ค่ะ รู้อะไรคือความประทับใจที่ได้รับผิดชอบโครงการนี้ แล้วก็คาดหวังจะเห็นอะไรในภายภาคหน้า
อันหนึ่งเลยความประทับใจคือศักยภาพของเด็กนักเรียนนะคะ
ค่ะ อืมอืม
ที่ได้แก้ไขปัญหาในสิ่งที่ตนเองมองแล้วแก้ได้
ค่ะ
แล้วก็ทำการคิดอย่างเป็นระบบ
ค่ะ ค่ะ
พาลงมือทำด้วย
อาค่ะ
ใช้เวลาแค่ห้าเดือนสามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้ชุมชนได้อันนี้เป็นความภูมิใจที่ไม่มีวันลืมเลือนของนักเรียนนะคะ
อืม ค่ะค่ะ อา ค่ะค่ะ
นะคะตรงจุดนี้เนี่ยอันนี้คือความภูมิใจ
ค่ะค่ะค่ะ
ที่เด็กสามารถดำเนินการได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมและชุมชนได้เป็นอย่างดี
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะส่วนอันที่สองที่ความคาดหวังคืออยากให้เด็กทุกคนนะคะได้มีโอกาสใช้ความคิดที่เป็นระบบแล้วนำมาใช้ในการแก้ไขปัญหาในชุมชน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สร้างบริบทตรงจุดนี้อย่างเป็นขั้นตอนแล้วก็ลงมือปฏิบัติเลยอันนี้เป็นหนึ่งสมรรถนะที่เราอยากจะให้เกิดกับนักเรียนแล้วก็โครงการนี้เป็นโครงการที่ชี้ให้เห็นถึงการที่เด็กได้นำมาต่อยอดองค์ความรู้แล้วก็
ค่ะ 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 ค่ะ
skill ต่างๆแล้วเห็นคุณค่าต่อบริบทของตนเองกลายมาเป็นสิ่งที่ทำให้ชุมชนหันมามองว่านี่คือศักยภาพของเด็กที่แท้จริงค่ะ
ค่ะทีนี้ในส่วนของเด็ก แต่ว่าในส่วนของครู ความคาดหวังในตัวของครูผู้สอนที่อยู่ในโครงการนี้เขาจะต้องทำหน้าที่อะไรคะ เป็นโคชชิ่ง เป็นผู้ให้แนวทาง
คือ
หรือ
คือจริงๆแล้วเป็น coaching นะคะเป็น
เป็นโคชชิ่งค่ะ
coaching แล้วบางกรณีให้แนวทาง
อืม
แนวทางที่ให้คือให้หาเครือข่ายที่สามารถที่จะต่อยอดองค์ความรู้ของนักเรียนได้
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นมีที่ที่เราได้ไปดูมาในการปรุงดินต่างๆเราก็หาเครือข่าย
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เช่นโครงการหลวงมาให้ความรู้ได้
ค่ะ อา
อันนี้คือเป็นแนะแนวทางให้เด็กได้เจอผู้เชี่ยวชาญ
อืม อืมค่ะ
แล้วก็ทำให้ความรู้ที่เด็กคิดวางแผน
ค่ะ
แล้วก็ลงมือการพัฒนาต่อยอดตรงจุดนี้ ได้เรียนรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดภายใต้องค์ความรู้ที่เด็กสร้างขึ้นเอง
อืม ค่ะ
ค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วอยากฝากอะไรกับท่านผู้ชมที่ เอ๊ะ อาจจะไม่ใช่โรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ แต่ว่าอยากให้เขาได้ประโยชน์อะไรจากการที่เรียนรู้เรื่องของการเกษตรผ่านโครงการอัจฉริยะเกษตรประณีตค่ะ
ค่ะ ค่ะ อยากนำเรียนว่าสิ่งที่เป็นเรื่องของระบบการคิดนะคะ เชิงระบบ ไม่ว่าจะเป็นในการที่เราจะดำเนินชีวิต หรืออยู่ในครอบครัวใดก็ตาม ระบบการคิดที่บอกว่า Coding for all แล้วก็ all for coding อันนี้สำคัญกับการดำเนินชีวิตค่ะ แล้วก็ทุกๆเรื่องนะคะ ที่มีการวางแผนเชิงระบบและคิดตามลำดับขั้นตอน แล้วก็รู้เป้าหมาย แล้วก็ลงมือปฏิบัติตรงนี้ประสบความสำเร็จหมดค่ะ ตรงจุดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ลงโครงการอัจฉริยะเกษตรประณีตได้นำมาใช้ในการบูรณาการใช้วิทยาศาสตร์วิทยาการคำนวณเทคโนโลยี แล้วก็ coding นะคะ เป็นแกนหลักที่ทำให้เกิดการคิด แล้วก็นำสู่ farming นะคะ smart farming ที่เรามองว่าเป็นเรื่องของอัจฉริยะในเรื่องของการคิดเพื่อให้เกษตรตรงจุดนี้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้สิ่งที่สำคัญนะคะ กระบวนการคิดเป็นต้นทางของทุกสิ่งทุกอย่าง การคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบนะคะ เอ่อ ไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยแต่เพียงอย่างเดียว แต่ว่ากระบวนการคิดที่ต้องถูกปลูกฝัง เอ่อ ที่คุณหญิงกัลยาเรียกว่า unplug coding ก็คือการคิดโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่อง แต่ว่าเด็กไทยทุกคนควรจะต้องได้รับการปลูกฝังแนวทางนี้เพื่อให้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะยุคสมัยไหนก็ตามนะคะ อันนี้คือหลักคิดที่สำคัญมาก และเมื่อนำหลักคิดวิเคราะห์มาผนวกกับเรื่องของการเกษตร ภายใต้แนวคิดอัจฉริยะเกษตรประณีตเนี่ย ก็สามารถที่จะช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับการทำเกษตร แล้วก็สามารถทำให้เด็กเนี่ยมีส่วนที่จะอยู่ร่วมกับชุมชน สัมพันธภาพกับเครือข่ายต่างๆนะคะ และท้ายที่สุดก็คือการ สร้างความแข็งแรงให้กับเศรษฐกิจฐานรากของประเทศ เมื่อทุกคนสามารถดำรงตนอยู่ได้นะคะ บนความพอเพียงเลี้ยงตัวเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น แต่ที่สำคัญค่ะ การมีความรู้ที่เป็นระบบใช้วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมนวัตกรรมเข้ามาเนี่ย ก็เป็นส่วนที่สำคัญที่จะทำให้เกษตรก้าวหน้าไปได้บนความตั้งใจที่ดีนะคะของเอ่อการทำหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการในการปลูกฝังหลักคิดนี้นะคะยังคิดว่าวันนี้เอ่อเราไม่ได้จัดมานาน แล้ววันนี้เรามาจัดวันพุธอาจจะมีท่านผู้ชมหลายท่านยังไม่ทราบนะคะ แต่เชื่อว่าอยากให้หลายคนได้มีโอกาสแชร์ต่อสิ่งที่เราพูดคุยกันในวันนี้เชื่อว่าเป็นประโยชน์มากนะคะ ต้อง
ค่ะ
ขอบคุณท่านรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ดรเกศทิพย์ศุภวานิชค่ะ ที่วันนี้มานั่งคุยกันนะคะ เชื่อว่าหลายท่านจะได้ประโยชน์ แล้วก็สำหรับโรงเรียนถ้าเกิดสนใจมากไปกว่านี้อยากเข้าร่วมโครงการต้องทำยังไงคะ
ไปที่สวนเลยค่ะไอ้สววเลยค่ะนะคะเว็บไซต์นะคะ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
ของกระทรวงศึกษาธิการสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของศูนย์ความเป็นเลิศหรือคือสววนะคะ
อ่า ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ไปดูข้อมูลกันได้นะคะ
ค่ะ
ก็หวังว่าเราจะได้ใช้โครงการนี้กันโดยทั่วนะคะ แล้วก็เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดกับการศึกษาไทยค่ะ วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันกันใหม่นะคะ ก็แนวโน้มน่าจะเป็นวันพุธถัดไปนะคะ ช่วงนี้อาจจะยังมีเวลาไม่ไม่ไม่สม่ำเสมอนิดหนึ่งนะคะ แต่สัญญาว่าจะมาเจอกันทุกๆสัปดาห์ แต่จะเป็นวันจันทร์หรือวันพุธก็จะแจ้งให้ทราบล่วงหน้า แต่เชื่อว่าเนื้อหาดีแน่นอนค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนนะคะ ดิฉันดรุณวรรณชาญพิพัฒนชัย แล้วก็ดรเกศทิพย์ศุภวานิชนะคะ ต้องขอลาท่านผู้ชมที่กำลังติดตามชมอยู่นะคะ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ไว้นะคะ ทั้งในส่วนของเพจคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชและเพจสทสามร้อยหกสิบองศา จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆเหล่านี้ค่ะ วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีค่ะ